สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC เราครับผม คลิปนี้มาชมเจ้าซานี่ SY 135C ครับ ทำงานเร็วครับผม ทำงานนี่ขุดขนนี่ก็วันละ200เที่ยวนะครับ ต่อวัน ถ้าสนใจก็ติดต่อได้ครับ ขุดโคกหนองนาโมเดลงานตีป่างานหลวงงานทำถนน และส่งหินคุกและก็ทรายสนใจ ติดต่อเราได้ครับผมทีมงานเราคุณภาพครับผม ทำงานเร็ว รวดเร็วทันใจดีครับผม ส่วนเบอร์โทรศัพท์ติดต่อก็ 0650153306 ครับ ติดต่อเราเข้ามาได้ครับผม ทีมงานคุณภาพครับ เกรดเอครับผม ดำก็วิ่งกันประมาณตอนวันนี้ก็วิ่งกัน7คันครับผม สนใจติดต่อเราได้ครับผม งาน ตีป่าขุดโคกหนองนาโมเดล งานถมที่ งานขุดคลองงานหลวงงานทำถนน และรับส่งหินทราย ทุกอย่างครับ ขอให้โทรติดต่อเราเข้ามาได้ครับผม